Steering Thailand through geopolitical shift.
ขับเคลื่อนประเทศไทย ฝ่ามรสุมภูมิรัฐศาสตร์โลก ศาสตราจารย์พิเศษ ดรสุรเกียรติ์ เสถียรไทย อดีตรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
ในหัวข้อเรื่องการขับเคลื่อนประเทศไทย ฝ่ามรสุมภูมิรัฐศาสตร์โลก ของผมมรสุมคือโลกมันเปลี่ยน แล้วก็สังคมเปลี่ยน สังคมไทยก็เปลี่ยน เพราะฉะนั้นภูมิรัฐศาสตร์โลกที่เปลี่ยนนั้นเป็นหนึ่งในความเปลี่ยนแปลงของโลกเท่านั้น เราพูดกันถึงเรื่องของโลกร้อน global warming ไม่นานมานี้ท่านเลขาธิการสหประชาชาติก็บอกว่าโลกร้อนไม่พอละ มันเป็นโลกเดือด เป็น global boiling คือความหายนะทางด้านภูมิอากาศ ซึ่งเราก็เห็นอยู่ในทุกเมื่อเชื่อวัน อันที่สี่ก็คือเรื่อง geopolitical shifts การเปลี่ยนแปลงทางภูมิรัฐศาสตร์ เราได้เห็นกันชัดเจนว่าพี่ใหญ่ทั้งสองคนคือจีนกับสหรัฐ มีการแข่งขันกันทางด้านเทคโนโลยี การแข่งขันกันทางด้านเทคโนโลยีก็กลายเป็นการกีดกันกันด้านเทคโนโลยี กีดกันกันด้านการค้า โดยเฉพาะยิ่งจากสงครามรัสเซียและยูเครน ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับความเปลี่ยนแปลงของโลกทั้งสี่เรื่องนี้ ทั้งเทคโนโลยี disruption pandemic ทั้งเรื่องของ global boiling หรือ global warming เนี่ยและ geopolitical shift มีผลต่อไลฟ์สไตล์ชีวิตความเป็นอยู่ การทำธุรกิจ การดำเนินชีวิตของเรา ประการที่สองคือการแข่งขันกันจนเป็นสงครามในรูปแบบใหม่ เป็น new เป็น new type of war ครับ เป็นสงครามที่มาจากการแข่งขันทางการค้า การแข่งขันทางการเงิน การแข่งขันทางการลงทุน การแข่งขันทางเทคโนโลยี การแข่งขันเหล่านั้นไม่ได้แข่งขันธรรมดา จนกลายเป็นสงคราม กลายเป็น trade war กลายเป็น technology war เกิดการกีดกันทางการค้า ที่ผมเคยพูดมา สองสาม ปีมาแล้วว่าเป็น fragmented globalization เป็นโลกาภิวัตน์ที่มันเป็นเสี่ยงเสี้ยว โลกาภิวัตน์ธรรมดาแล้ว ทุกอย่างก็จะหมุนตามกำไร กำไรมาอยู่ที่ไหนก็หมุนไปได้ตลอดทั่วโลก สี่ห้า ปีที่แล้วถ้ามีคนถามผมว่าจะมี conventional war สงครามแบบดั้งเดิมเกิดขึ้นไหม สงครามแบบดั้งเดิมคือสงครามที่ใช้กำลังแย่งชิง ทรัพยากร แย่งชิง ดินแดน รุกรานกันและกัน ผมก็บอกไม่มีแต่พอเวลาผ่านไปไม่เท่าไหร่ มันเกิด conventional warfare มันเกิดความตึงเครียดที่ช่องแคบไต้หวัน เกิดความตึงเครียดที่ทะเลจีนใต้ เมื่อไม่นานมานี้เรือของจีนกับเรือของฟิลิปปินส์ก็เกิดจะปะทะกัน เรือของจีนก็ยิง water cannon นะครับปืนใหญ่ที่ยิงด้วยน้ำใส่เรือของของของฟิลิปปินส์คาบสมุทรเกาหลีที่สงบสงบอยู่ พออเมริกาฝึก Military exercise กับเกาหลีใต้ เกาหลีเหนือก็ยิงจรวดลงไปในทะเลเป็นสิบสิบลูก แล้วก็เกิดสงครามรัสเซียยูเครน ซึ่งเป็น very conventional war ประเทศหนึ่งบุกเข้าไปในอีกประเทศหนึ่งเป็นสงครามแบบดั้งเดิมเลย ไม่มีมานานแล้ว เมื่อก่อนเราพูดกันว่าสงครามก็จะมีแต่สงครามไซเบอร์ใช่ไหมครับ สงครามทางด้านเศรษฐกิจ ไปเทคโอเวอร์ทางด้านเศรษฐกิจกันมาอะไรกันมา เข้าไปแทรกแซงทางด้านเทคโนโลยี รัสเซียบุกยูเครน ใช้กำลังไม่ยังไม่พูดตรงนี้ว่าใครถูกใครผิดอะไรยังไง แต่มันมี conventional war แล้วเวลาผ่านไปอีกปีกว่าๆก็เกิดสงครามระหว่างอิสราเอลกับฮามาส แล้วในขณะที่เรากำลังพูดกันอยู่นี้เองเพื่อนบ้านของเราเมียนมาก็มีความขัดแย้งกันภายใน ระหว่างรัฐบาลทหารที่ทำรัฐประหาร แต่อันนี้ก็กำลังจะเป็นจุดเริ่มของ geopolitics การที่มีใครอยู่เบื้องหลังกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งทำให้ปัญหา geopolitics ที่เรากำลังพูดกันถึงเรื่องจีนอเมริกาอยู่ไกลตัวเนี่ยเวลานี้กำลังจะเกิดขึ้นข้างบ้าน แล้วการที่ภูมิรัฐศาสตร์ของการแข่งขันและเริ่มนำไปสู่การใช้กำลัง ไม่ใช่แข่งกันเรื่องเศรษฐกิจในเมียนมาเท่านั้น แต่เป็นเรื่องการแข่งขันกันเศรษฐกิจและเกี่ยวโยงไปเรื่องของการใช้กำลัง คนถามผมว่าเราจะมี New World War หรือเปล่า ผมคิดว่าเรามี New World War นะ แต่ไม่ใช่สงครามโลกเหมือนสงครามโลกครั้งที่หนึ่งแล้วครั้งที่สอง เป็นสงครามโลกแบบใหม่ คือเป็น regional war เป็นสงครามในภูมิภาค ตอนนี้มีอิสราเอลกับฮามาสเริ่มขยับเข้าไปแล้วว่าซีเรียจะเข้ามาร่วมด้วยแค่ไหนเฮสบอลลาซึ่งอยู่ในเลบานอน แต่ว่าอิหร่านสนับสนุนอยู่จะเข้ามาแค่ไหน ซึ่งเขายิงกันอยู่ทุกวันนะฮะ แต่ยังไม่ large scale อิหร่านจะเข้ามาไหม ประเทศอื่นจะเข้ามาไหม แต่ก็คงอยู่แถวๆตรงนั้น เป็น regional war เป็นสงครามภูมิภาค แต่มันจะเกิดความแตกแยกในสังคมต่างๆ ทั่วไปหมด ท่านผู้เกียรติที่เคารพครับผมขอจบโดยบอกว่าเมื่อสองสามปีมานี้ ผมเคยจบปาฐกถาของ The Standard คุณเคนคงจำได้ดี ครั้งหนึ่งผมบอกว่าโลกจัดระเบียบใหม่ทุกด้าน ประเทศไทยเราพร้อมด้านไหนบ้าง แล้วก็ทิ้งคำถามนั้นไว้ ต่อมาผมก็ได้พูดว่าเราต้องทำอะไรบ้าง ที่จะให้ประเทศไทยพร้อมสำหรับอนาคต Future Ready Thailand ซึ่งธีมในวันนี้ก็เป็นเรื่อง Future Ready Thailand แต่สองสามปีที่ผ่านไปและขณะที่เราประชุมกันอยู่นั่งคุยกันอยู่นี้ โลกก็เปลี่ยน ผมเลยขอจบด้วยการบอกว่าเราคงต้องเปลี่ยนจาก Future Ready Thailand ไปสู่ Present Ready Thailand คำถามคือว่าไม่ใช่เราพร้อมสำหรับอนาคตครับท่าน เราพร้อมสำหรับปัจจุบันหรือยัง มันไม่ใช่อนาคตแล้วที่เราพูดกันอยู่มา ความเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนี่มันคือปัจจุบัน ความเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี ความเปลี่ยนแปลงในเรื่องของ pandemic ก็ขอให้ไม่เกิดขึ้นอีก แต่องค์กรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องโรคระบาดเขาก็บอกว่ากำลังมานะ จะมาหลายเทรนด์นะ จะมาพร้อมกันนะ สภากาชาดสากลแถลงที่เจนีวาบอกว่าหลังจากโควิด สิบเก้า แล้วประเทศส่วนใหญ่ dangerously unprepared เตรียมพร้อม เตรียมไม่พร้อมอย่างน่าสะพรึงกลัวเป็นอย่างยิ่งต่อโรคระบาดอันใหม่ เพราะฉะนั้นเราพร้อมหรือยังสำหรับโลกปัจจุบัน เราพร้อมหรือยังที่จะฟันฝ่ามรสุมแห่งความเปลี่ยนแปลงในโลกปัจจุบัน